5 เรื่องเล่าจากใต้ท้องทะเล ใต้ท้องทะเลของโลกเรายังเต็มไปด้วยปริศนาต่างๆ มากมาย ถึงจะมีการสำรวจอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่สามารถสำรวจได้หมด เพราะด้วยข้อจำกัดมากมายของใต้ทะเล ทั้งแรงดันเทคโนโลยีต่างๆ ถึงแม้จะมีความก้าวหน้า แต่การสำรวจทะเลก็ไม่ได้ดูน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นัก หากเทียบกับการสำรวจอวกาศ แต่การสำรวจทะเลก็ทำให้เราได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างในโลกของเราอยู่ไม่น้อย อีกทั้งยังอาจจะได้ค้นพบสิ่งใหม่ ๆ ที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกด้วย และนี่คือ 5 เรื่องเล่าจากใต้ทะเลจะมีอะไรกันบ้าง 1. จุดที่ลึกที่สุดในโลก หากพูดถึงจุดที่สูงที่สุดในโลกคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าคือภูเขาเอเวอเรสต์ โดยมีความสูงมากถึง 29,000 ฟุต หรือราวๆ 8,800 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล แต่เราจะมาดูจุดที่ลึกที่สุดในโลกกัน มันตั้งอยู่ที่มหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณร่องน้ำลึกมาเรียนา และจุดที่ลึกที่สุดในโลกก็คือ Challenger Deep เป็นจุดที่มีลักษณะปลายแหลม โดยมีความลึกมากถึง 1,302 เมตร หรือ 10 กิโลเมตรกว่าๆ จากข้อมูลเก่าๆ ที่ได้ไปสำรวจ ซึ่งความลึกขนาดนี้หากเอาภูเขาเอเวอเรสต์มาใส่ลงปลายยอดที่ทิ่มลงไป ก็ยังไม่ถึงใต้ก้นสมุทรอยู่ดี ซึ่งคาดว่าเจ้า Challenger Deep นี้เกิดขึ้นจากการที่เปลือกโลกเคลื่อนมาชนกันทำให้เกิดการยุบตัวลงและก่อให้เกิดเป็นร่องลึกดังกล่าวขึ้นมาสำหรับคนที่เคยลงไปที่ Challenger Deep แห่งนี้มีเพียงแค่ 4 คนเท่านั้น คือ ชาร์ค พิคาร์ด ดอนวอล และผู้กำกับหนังชื่อดังอย่างเจมส์ คาเมรอน ส่วนคนล่าสุดก็คือวิกเตอร์ เวสโคโว โดยคนสุดท้ายนี้อ้างว่าทำสถิติดำน้ำลึกลงไปได้ถึง 1,927 เมตร ซึ่งมากกว่าเจมส์ คาเมรอนตอนที่ลงไปเมื่อปี 2012 อยู่ที่ 30 เมตร แต่สถิติของเขายังไม่ได้ถูกยอมรับอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามตอนที่เขาขึ้นมาจากใต้มหาสมุทรได้เล่าว่าพบกับเศษพลาสติกมากมาย และพวกเศษห่อลูกอมอยู่ที่ Challenger Deep แห่งนี้ด้วย และนอกจากเทคโนโลยีที่ใช้สำรวจล่าสุดรวมถึงการบันทึกข้อมูลพบว่า Challenger Deep แห่งนี้มีความลึกอยู่ที่ 1,984 เมตร หรือเกือบ 11 กิโลเมตรเลยทีเดียว ข้อที่ 2 สัตว์ที่อาศัยอยู่ทะเลลึกที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์จับมาได้ ใต้ทะเลสามารถแบ่งระดับความลึกออกมาได้เป็น 4 ระดับก็คือ 1. เขตที่ส่องสว่างถึงความลึกประมาณ 0 ถึง 200 เมตร 2. เขตที่มีแสงเข้ม ความลึกประมาณ 200 ถึง 1,000 เมตร 3. เขตที่แสงสลัว ความลึกประมาณ 1,000 ถึง 4,000 เมตร 4. เขตที่แสงส่องไม่ถึงความลึกประมาณ 4,000 ถึง 6,000 เมตร เป็นต้นไป ซึ่งปกติแล้วมนุษย์ของเราที่ถูกฝึกฝนและมีประสบการณ์โชกโชนนั้น จะไม่สามารถดำน้ำได้เกิน 100 เมตร เพราะไม่สามารถทนต่อแรงกดดันใต้ทะเลได้ไหว แต่ไม่ใช่กับสัตว์ทะเลที่สามารถอยู่อาศัยได้อย่างสบาย ซึ่งสัตว์ทะเลก็มีอาศัยตั้งแต่น้ำตื้น ไปจนถึงน้ำลึกที่แสงสว่างไม่สามารถส่องไปถึงได้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามจะหาวิธีลงไปใต้ทะเลลึก เพื่อสำรวจสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลและนำมาศึกษา จนในที่สุดก็สามารถจับปลามารีอาน่าซึ่งอยู่ในสายพันธุ์ของ snailfish จับได้ในระดับความลึก 8,336 เมตร ซึ่งเป็นปลาน้ำลึกที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์จับได้แล้ว ในพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่นั้นมีแรงดันมากกว่าบนบกถึง 80 เท่า อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่จุดที่ลึกที่สุดเท่าที่มนุษย์จะลงไปได้ แต่การหาสิ่งมีชีวิตที่เป็นปลานั้นมันก็หาไม่ง่ายเลยสำหรับการลงไปในใต้ทะเล 3. ว่ากันว่าทะเลถูกสำรวจได้ไม่ถึง 5% เท่านั้น ท้องทะเลมีความกว้างใหญ่ไพศาลมาก โลกของเราประกอบไปด้วยผืนดินและน้ำ แต่น้ำมีมากกว่าพื้นดินคิดเป็น 3 ใน 4 ของทั้งโลก นอกจากนี้ในทะเลยังมีความแตกต่างของความลึกไปอีก เมื่อกี้เราได้พูดถึงเรื่องการแบ่งเขตความลึกไปแล้ว โดยในช่วงความลึก 0 ถึง 1,000 เมตร อาจจะยังไม่ใช่ปัญหาของการสำรวจเท่าไหร่ แต่เมื่อลงลึกไปกว่านั้น สิ่งที่ตามมานั่นก็คือแรงดันน้ำ ปริมาณมหาศาลที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามระดับความลึก ซึ่งจำเป็นจะต้องสร้างเรือดำน้ำที่สามารถทนแรงกดดันของน้ำได้ โดยที่ไม่สร้างความเสียหายให้กับเรือ หรืออุปกรณ์รอบตัวเรือ นอกจากอุปสรรคในด้านแรงดันแล้ว ยังมีอุปสรรคในด้านของแสงสว่าง ที่เมื่อลงไปได้ลึกกว่า 1,000 เมตร แสงสว่างก็แทบจะส่องลงไปไม่ถึงแล้ว ทำให้อุปกรณ์ส่องแสงมีความจำเป็นอย่างมากต่อการสำรวจใต้ทะเล แต่มันก็ยังมีขีดจำกัดในเรื่องของระยะทางอยู่ ทำให้สำรวจได้ไม่หมด รวมถึงในการสร้างเรือดำน้ำที่ต้องทนแรงกดดัน ต้องใช้งบประมาณมหาศาลอีก ทั้งการสร้างก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน นักสำรวจหรือชาติต่างๆ อาจจะมองว่าการสำรวจอวกาศจะดูคุ้มค่ากว่ามาก เราจึงเห็นข่าวการสำรวจใต้ทะเลน้อยมาก จนถึงขั้นที่บอกกันว่าการเดินทางไปยังดวงจันทร์ยังง่ายกว่าการเดินทางไปใต้ทะเลลึกเสียอีก 4. ค้นพบเมืองโบราณใต้ทะเล ภายใต้เกาะโยนากุนิ ประเทศญี่ปุ่น ลึกลงไปราวๆ 25 เมตร นับว่าไม่ลึกมาก สามารถใช้อุปกรณ์ดำน้ำลงไปสำรวจความงดงามของโบราณสถานแห่งนี้ได้ แถมยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของนักดำน้ำอีกด้วย ลักษณะของมันดูเป็นขั้นบันได หรือบางคนอาจจะมองว่าเหมือนกับพีระมิด คนที่พบมันครั้งแรกคือมาซาอากิ คิมูระ นักธรณีวิทยาท้องทะเลของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นการค้นพบโดยบังเอิญ และจากการสำรวจอย่างต่อเนื่องนานกว่า 10 ปี โดยทำให้คุณคิมูระเชื่อว่าเจ้าโครงสร้างหินนี้ คือเมืองโบราณที่มีอายุราวๆ 5,000 ถึง 10,000 ปี โดยอ้างว่าได้พบหลักฐานมากมายทั้งลวดลายที่เหมือนกับอักษรหินที่คล้ายกับการแกะสลักและอื่นๆอีก อย่างไรก็ตามแม้จะมีการสำรวจหลายครั้งของนักธรณีวิทยารวมถึงนักวิทยาศาสตร์ ก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นฝีมือการสร้างจากมนุษย์จริงๆ เพราะว่าหากย้อนกลับไปขนาดนั้น น่าจะไม่มีเทคโนโลยีใดๆ สามารถสร้างสิ่งที่ใหญ่โตขนาดนี้ได้ แต่ก็ได้เชื่อว่าอนุสาวรีย์โยนากุนิแห่งนี้น่าจะเกิดขึ้นจากฝีมือธรรมชาติมากกว่า 5. พายุน้ำแข็งแห่งความตายใต้ทะเล ไม่ใช่แค่พื้นดินเท่านั้นที่จะมีพายุหิมะเกิดขึ้น และถึงแม้พายุหิมะจะพัดผ่านเราแล้ว ก็จะไม่ได้แช่แข็งให้เราตายทันที แต่รู้หรือไม่ว่าใต้ทะเลก็มีพายุน้ำแข็งเกิดขึ้นเหมือนกัน สำหรับปรากฏการณ์นี้เรียกว่านิ้วแห่งความตาย เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาได้ยากมาก มันเกิดขึ้นจากการจมลงของน้ำบนน้ำแข็งที่มีความเข้มข้นของเกลือ และมีความเย็นสูงกว่า และน้ำก็ไหลไปตามแผ่นน้ำแข็งลงไปข้างล่าง ทำให้มันมีลักษณะเหมือนกับท่อยาวลงไปด้านล่าง และเมื่อถึงพื้นทะเลมันก็จะกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งแพร่กระจายออกไป สัตว์ทะเลที่อยู่ใกล้หรือโดนเจ้านิ้วแห่งความตายเข้า มันก็จะแทบถูกแช่แข็งทันที แต่ก็ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆ มันต้องมีน้ำเกลือที่ไหลอย่างต่อเนื่อง รวมถึงผืนน้ำก็ต้องนิ่งสงบของน้ำที่อยู่ใต้น้ำแข็ง เพราะไม่งั้นแท่งน้ำแข็งก็จะงอกไม่ได้ เพราะว่าถูกกระแสน้ำพัดทำลายจนไม่สามารถก่อตัวได้ Manyframe กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า 500 แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ 80 สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ www.manyframe.com
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ